ผมจะเล่าเรื่องราวการจมของเรือไททานิกให้ฟังอย่างละเอียด เพื่อให้คุณได้ติดตามเรื่องราวทั้งหมด ราวกับกำลังอ่านนวนิยายสักเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องราวของเรือไททานิกเริ่มต้นขึ้นด้วยความทะเยอทะยานอันยิ่งใหญ่ของมนุษย์ ในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 การสร้างเรือเดินสมุทรขนาดใหญ่ และหรูหรานั้นเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางอุตสาหกรรม และอำนาจทางเศรษฐกิจ บริษัท White Star Line ซึ่งเป็นเจ้าของเรือไททานิกได้ตั้งใจจะสร้างเรือที่ไม่มีวันจม เพื่อเป็นสุดยอดของวิศวกรรมการเดินเรือ เรือไททานิกถูกออกแบบมาให้ใหญ่โต หรูหรา และทันสมัยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในยุคนั้น มันมีโครงสร้างสองชั้นที่แข็งแรง ผนังกันห้องกันน้ำถึง 16 ห้อง ซึ่งเชื่อกันว่าจะสามารถป้องกันน้ำเข้าเรือได้ แม้ว่าจะมีห้องกันน้ำบางส่วนถูกเจาะก็ตาม วิศวกรผู้ออกแบบเชื่อมั่นว่า นี่คือความสำเร็จที่ไม่เคยมีมาก่อน และเป็นหลักประกันว่าเรือลำนี้จะปลอดภัยจากการจมอย่างแน่นอน แต่แล้วในคืนวันที่ 14 เมษายน คศ 1912 โชคชะตาของเรือไททานิกก็เปลี่ยนไปตลอดกาล เรือกำลังเดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก จากเซาแธมป์ตันประเทศอังกฤษ มุ่งหน้าสู่มหานครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา เป็นการเดินทางเที่ยวแรกและเที่ยวเดียวของมัน บรรยากาศบนเรือเต็มไปด้วยความรื่นเริง ผู้โดยสารชั้นหนึ่งต่างเพลิดเพลินกับความหรูหราโอ่อ่า ขณะที่ผู้โดยสารชั้น 3 ต่างมีความหวังใหม่ในการเริ่มต้นชีวิตในอเมริกา ไม่มีใครคาดคิดว่าโศกนาฏกรรมกำลังคืบคลานเข้ามา ในคืนนั้นอากาศหนาวจัด และท้องฟ้ามืดมิดไร้ดวงจันทร์ทำให้ทัศนวิสัยไม่ดีนัก แม้ว่าจะมีรายงานเตือนเรื่องภูเขาน้ำแข็งลอยเข้ามาหลายครั้งจากเรือลำอื่น ๆ แต่กลับไม่ได้รับความสนใจเท่าที่ควร หรือไม่ก็ถูกละเลยจากเจ้าหน้าที่บางส่วนบนสะพานเดินเรือ เรือไททานิกยังคงแล่นด้วยความเร็วเกือบเต็มที่ โดยเชื่อมั่นในความสามารถของเรือว่าแข็งแกร่งพอที่จะฝ่าฟันอุปสรรคใด ๆ ได้ จนกระทั่งเวลาประมาณ 23:40 นาทีผู้เฝ้าระวังบนเสากระโดงเรือก็เห็นเงาตะคุ่มขนาดใหญ่เบื้องหน้า พวกเขาตะโกนเตือนว่าภูเขาน้ำแข็งอยู่ข้างหน้า ทันทีที่ได้รับรายงาน เจ้าหน้าที่บนสะพานเดินเรือก็สั่งให้หักเลี้ยวเรือไปทางซ้ายสุด และถอยหลังด้วยความเร็วสูงสุด แต่ด้วยขนาดอันมหึมาของเรือทำให้การหักเลี้ยวไม่ใช่เรื่องง่าย และต้องใช้เวลา ในที่สุดเรือก็หักเลี้ยวได้ แต่ไม่พ้น ภูเขาน้ำแข็งขนาดมหึมาได้ขรูดไปตามกาบเรือด้านขวา เป็นระยะทางกว่า 100 เมตร เสียงที่เกิดขึ้นไม่ได้ดังมากนัก หลายคนบนเรือไม่รู้สึกถึงแรงกระแทกที่รุนแรง แต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นใต้น้ำนั้น ร้ายแรงเกินกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ เมื่อตรวจสอบความเสียหาย วิศวกรประจำเรือพบว่าผนังกั้นน้ำถึง 6 ห้องด้านหน้าถูกเจาะเสียหายอย่างหนัก แม้เรือจะถูกออกแบบมาให้ทนทานต่อการเสียหายของผนังกั้นน้ำ4ห้อง แต่ 6 ห้องนั้นเกินกว่าที่เรือจะรับมือได้ น้ำเริ่มไหลทะลักเข้าสู่ช่องเก็บของ และห้องหม้อไอน้ำด้านหน้าอย่างรวดเร็ว ในขณะที่เรือกำลังจม ส่วนหัวของเรือก็ค่อยๆ จมลงไปในน้ำทะเลทำให้ส่วนท้ายของเรือเริ่มยกตัวสูงขึ้นเรื่อยๆ การเอียงของเรือทำให้บางส่วนของผนังกั้นน้ำที่คิดว่ากันน้ำได้ กลับไม่สามารถทำหน้าที่ได้เต็มที่ เพราะน้ำสามารถไหลข้ามจากห้องหนึ่งไปยังอีกห้องหนึ่งได้เมื่อระดับน้ำสูงขึ้นเกินขอบของผนังกั้น กัปตันเอ็ดเวิร์ด สมิธซึ่งตระหนักถึงความร้ายแรงของสถานการณ์ ได้สั่งให้ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ และเตรียมอพยพผู้โดยสาร แต่ปัญหาที่ใหญ่หลวงกว่านั้นคือจำนวนเรือชูชีพไม่เพียงพอต่อจำนวนผู้โดยสารและลูกเรือทั้งหมด เรือไททานิกถูกออกแบบมาตามกฎระเบียบของสมัยนั้น ซึ่งกำหนดจำนวนเรือชูชีพตามน้ำหนักเรือ ไม่ใช่ตามจำนวนผู้โดยสารทำให้มีเรือชูชีพเพียงพอสำหรับคนเพียงประมาณ 1,178 คน จากทั้งหมดกว่า 2,200 คนบนเรือ ความโกลาหลและความไม่เป็นระเบียบในการอพยพ ก็เป็นอีกปัจจัยที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก เรือชูชีพหลายลำถูกปล่อยลงไปในทะเลโดยที่ยังมีที่นั่งว่างอีกมาก บางก็เพราะความสับสน บางก็เพราะกลัวว่าเรือจะจมเร็วเกินไป และเรือชูชีพจะไม่สามารถรองรับน้ำหนักได้เมื่อลงสู่ทะเล การอพยพผู้หญิงและเด็กก่อนก็เป็นนโยบายที่ปฏิบัติกัน แต่ในหลายกรณีก็เกิดความเข้าใจผิดหรือไม่เป็นไปตามนั้น ผู้ชายหลายคนยืนหยัดอย่างกล้าหาญบนเรือเพื่อสละที่นั่งให้กับผู้อื่น ขณะที่บางคนก็พยายามทุกวิถีทางเพื่อเอาชีวิตรอด ขณะที่เวลาผ่านไป น้ำทะเลที่เย็นจัดก็เริ่มไหลเข้าท่วมเรือมากขึ้นเรื่อยๆ ไฟฟ้างบนเรือเริ่มดับลงทีละดวง ความหวังริบหรี่ลงทุกขณะ ในที่สุด เมื่อส่วนหัวของเรือจมลึกเกินไป แรงเครียดมหาศาลก็ทำให้โครงสร้างของเรือไม่สามารถทนทานได้อีกต่อไป เสียงเหล็กฉีกขาดดังสนั่น เรือไททานิกได้หักเป็นสองท่อน บริเวณใกล้กับปล่องไฟที่ 3 ส่วนหัวของเรือจมลงสู่ก้นมหาสมุทรไปก่อน แล้วส่วนท้ายที่เคยชี้ฟ้าก็หมุนวนก่อนที่จะจมดิ่งตามลงไป ภายในเวลาเพียง 2 ชั่วโมง 40 นาที หลังการชนภูเขาน้ำแข็ง เรือไททานิกก็จมลงสู่ก้นมหาสมุทรแอตแลนติกอันมืดมิดและเย็นจัด ผู้คนจำนวนมากที่รอดชีวิตจากการจมของเรือ ต้องเผชิญกับอุณหภูมิของน้ำทะเลที่เยือกแข็งเพียงไม่กี่องศาเซลเซียส ซึ่งร่างกายของมนุษย์ไม่สามารถทนทานได้นานนัก การเสียชีวิตจากภาวะตัวเย็นจัด คือไฮโปเทอร์เมีย จึงเป็นสาเหตุหลักของการเสียชีวิตของผู้ที่รอดจากการจม แต่ไม่ได้รับการช่วยเหลือในทันที สุดท้าย เรือคาเพเทียซึ่งได้รับสัญญาณขอความช่วยเหลือ ได้เดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุในเวลาประมาณ 4 นาฬิกา 10 นาทีในเช้าวันรุ่งขึ้น พวกเขาได้ช่วยเหลือผู้รอดชีวิตจากเรือชูชีพทั้งหมด แต่ผู้รอดชีวิตมีเพียงประมาณ 700 กว่าคนเท่านั้น จากผู้โดยสารและลูกเรือทั้งหมดกว่า 2,200 คนทำให้มีผู้เสียชีวิตจากโศกนาฏกรรมครั้งนี้มากกว่า 1,500 คน โศกนาฏกรรมของเรือไททานิกได้ทิ้งบทเรียนอันยิ่งใหญ่ให้กับมนุษยชาติ บทเรียนที่ว่าแม้เทคโนโลยีจะก้าวหน้าเพียงใด มนุษย์ก็ไม่ควรประมาทต่อพลังอันยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ และไม่ควรโอ้อวดในความสำเร็จของตนเองจนเกินไป มันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในกฎระเบียบด้านความปลอดภัยของการเดินเรือทั่วโลก มีการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวดมากขึ้น เกี่ยวกับจำนวนเรือชูชีพบนเรือทุกลำ การติดตั้งอุปกรณ์สื่อสารที่ทันสมัย และการติดตั้ง International Ice Patrol เพื่อเฝ้าระวังภูเขาน้ำแข็งในมหาสมุทรเหนือ เพื่อไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมเช่นนี้ขึ้นอีกในอนาคต ดังนั้นการจมของเรือไททานิกจึงไม่ได้เกิดจากสาเหตุเพียงอย่างเดียว แต่เป็นผลรวมของปัจจัยหลายประการที่เกิดขึ้นพร้อมกัน ทั้งความประมาทเลินเล่อในการแล่นเรือด้วยความเร็วสูงในเขตที่มีภูเขาน้ำแข็ง การละเลยคำเตือน การออกแบบเรือที่แม้จะดูแข็งแกร่ง แต่ก็มีจุดอ่อนที่คาดไม่ถึง และที่สำคัญที่สุด คือการมีเรือชูชีพไม่เพียงพอต่อจำนวนผู้โดยสาร ทุกสิ่งเหล่านี้รวมกันเป็นโศกนาฏกรรมที่ยังคงเป็นที่จดจำและเป็นบทเรียนให้คนรุ่นหลังมาจนถึงทุกวันนี้ครับ